ขาดวิตามินบีต้องกินอะไร สัญญาณเตือนอาการชาตามปลายประสาทมือเท้าเหน็บชาของการขาดวิตามิน B1 โดยอาการเริ่มต้นจะมีอาการอ่อนเพลียอ่อนล้าเหนื่อยง่ายเบื่ออาหารท้องผูกท้องอืด มีอาการชาตามปลายประสาทมือและเท้า ถ้าถึงขั้นวิกฤตอาการแย่มากๆ จะมีอาการประสาทหลอนน้ำท่วมปอดแล้วหัวใจวายนะคะ อาการชาตามปลายประสาทมือเท้าที่พบบ่อยของการขาดวิตามิน B1 คือมักพบในคนที่ทานอาหารไม่ครบ 5 หมู่ และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำนะคะ อาหารสำหรับคนที่ขาดวิตามิน B1 คือต้องทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ และทานอาหารจำพวกสีข้าวนี้ 1 ข้าวกล้อง 2 ข้าวโอ๊ต 3 ข้าวซ้อมือ 4 ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ทานหมูไม่ติดมันหรือว่างดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปเลยค่ะ ปริมาณวิตามิน B1 ที่ร่างกายควรได้รับในแต่ละวันจะอยู่ที่ 1.5 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ส่วนใครที่คิดว่าทานอาหารไม่ครบ 5 หมู่ แล้วไม่มีเวลาดูแลตัวเอง วันนี้เรามี Pro_DD มามอบให้จากแบรนด์อินูวิคนะคะ เป็นวิตามิน B รวมและมี zinc ด้วย ตัวนี้มี B1 B2 B3 B5 B6 B7 B9 และ B12 และมี zinc อยู่ในกระปุกนี้ครบเลยค่ะ ใน 1 กระปุกจะมีอยู่ 30 แคปซูลนะคะ ราคาปกติ 420 บาท และวันนี้มีราคาพิเศษมามอบให้ ใครอยากจัดพิกัดอยู่ในลิงก์เรียบร้อยค่ะ